สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ เมนูนี้ก็จะเป็นเมนูตี้ลำตี้สุดของคนเหนือหรือว่าคนล้านนา เมนูตี้ว่านี่ก็คืออบจิ๊นหรือว่าอบเนื้อน่องลาย บางตี้ก็จะฮ้องว่าน่องแก้ว เมนูนี้ถ้าเฮาทำ เฮาจะต้องเน้นเครื่องนักๆ นะครับ มันถึงจะสะใจ มาดูน้ำพริกแกงตี้เฮาจะตำกั๋นว่ามีหยังกั๋นพ่อง ก็จะมีพริกแห้ง เกลือ บ่าแขว่น เม็ดหอมป้อม หอมขาว หอมแดง และก็จะไคร้ ข่า ใบบ่าขูด ใส่ทุกอย่างลงไปแล้วก็ตำนะครับ ตำหื้อมันละเอียดละเอียด พอมันละเอียดแล้วนะครับ เฮาก็จะเอากะปิเข้าใส่ลงไปแล้วก็ตำแหมกำ ตำหื้อมันเข้าเป๋นเนื้อเดียวกั๋น น้ำพริกแกงสูตรนี้ก็สามารถเอาไปทำได้หลายเมนู บ่ว่าจะเป๋นแกงอ่อม คั่วแห้มไก่ แกงหยวก แกงสะปะแกง แต่ถ้าใผจะทำเมนูเกี่ยวกับป๋าหรือว่าของคาวๆ ก็เพิ่มแค่ขมิ้นลงไป วันนี้ก็ได้เนื้อน่องมาค่อนข้างที่จะงามมากๆ นะครับ ก็จะมีปี๋น่องหรือว่าน่องลายตวย พอทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ เฮาก็จะเอามาหั่นเป๋นติ่นเป๋นต่อนหื้อมันใหญ่ๆ หน้อยนะครับ เวลาเฮาอบไปเนี่ย เนื้อมันจะหดตั๋ว แต่ถ้าใผชอบแบบติ่นน้อยๆ ก็สามารถหั่นแบบต๋ามใจ๋ชอบได้เลย พอเตรียมของเสร็จเรียบร้อยนะครับ เฮาก็จะมาตั้งน้ำมันหื้อจ๋นฮ้อน แล้วก็เอาน้ำพริกแกงตี้เฮาตำไว้ใส่ลงไป แล้วก็คั่วหรือว่าผัดหื้อจ๋นมีกลิ่นหอม ถ้ามันหอมนะครับ มันจะจ๋ามเป๋นสี่ห้าจ๋ามปู้นเน่อ พอน้ำพริกแกงหอมแล้วนะครับ เฮาก็จะเอาจิ๊นตี้เฮาหั่นไว้ใส่ลงไป แล้วก็คั่ว คั่วหรือว่าผัดหื้อมันเข้ากับน้ำพริกแกง ก๋านทำอบจิ๊นหรือว่าอบเนื้อ น้ำพริกแกงจะต้องหนักๆ เน้นๆ แน่นๆ นักๆ มันถึงจะสะใจ๋ เฮาจะคั่วจิ๊นหรือว่าเนื้อหื้อมอกมันยาว หรือว่าสะดุ้งมอกไปหื้อปอดีก็ปอ แล้วก็เทน้ำใส่ ก๋านใส่น้ำ เฮาจะใส่น้ำนักหน้อยนะครับ หื้อมันท่วมกับตั๋วเนื้อ ใส่ลงไปแล้วก็โกนหื้อมันเข้ากั๋น แล้วก็เอาฝาหม้อมาปิดไว้ ก้มดูเต๋าฮังโลไฟมันก็บ่ค่อยแฮงเต้าใดนะครับ เฮาก็จะเติมถ่านลงไป ก๋านทำอบเนื้อก็ขอแนะนำหื้อใจ๊ถ่านเอานะครับ เพราะว่ามันจะมีกลิ่นหอมของถ่าน ระหว่างตี้รอเนื้อเปื่อย เฮาก็จะมาเก็บใบบ่าขูดแล้วก็มาหั่นผัก ก็จะมีต้นหอมผักป้อม หรือว่าต้นหอมผักชี แล้วก็ผักจี หรือว่าผักชีฝรั่ง บางตี้ก็จะฮ้องว่าผักชีใบเลื่อย เวลาผ่านไปประมาณ 30 นาทีนะครับ เฮาก็จะมาเปิดฝาหม้อผ่อแล้วก็โกนนะครับ โกนผ่อว่าจิ๊นมันติดก้นหม้อขางก่อ กำว่าก้นหม้อขางในภาษากลางก็จะเรียกว่าก้นกระทะนั่นเอง สังเกตผ่อว่าน้ำแกงมันลดลงไป เฮาก็จะเติมน้ำลงไปแหมสักหน้อย แล้วก็โกนหื้อมันเข้ากั๋น แล้วก็รอหื้อจ๋นมันเดือดนะครับ เฮาถึงจะมาจิมว่ารสชาติจะเป๋นอย่างใดก่อนตี้เฮาจะปรุงรส ใส่ผงคอแห้งกาถ้วยแดง ใส่นักลำนัก ใส่น้อยลำน้อย ต๋ามด้วยรสดี แล้วก็โกนนะครับ โกนหื้อมันเข้ากั๋น โกนเข้ากั๋นแล้วก็รอหื้อจ๋นน้ำเดือด เฮาถึงจะเอาใบบ่าขูดตี้เฮาเก็บมาฉีกใส่ลงไป ก๋านทำอบเนื้อกับแกงอ่อม มันก็จะแตกต่างกั๋นตี้น้ำบ่ดายนะครับ เครื่องหรือว่าส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยก็ทำเหมือนกั๋นหมด สำหรับเมนูอบเนื้อ คนเหนือหรือว่าคนล้านนาก็จะมีชื่อเรียกว่าจิ๊นฮุ้ม เวลาตี้ทำสุกแล้วน้ำมันจะคลุกคลิกมอกไปหื้อปอดี แตกต่างจากแกงอ่อม ถ้าเป๋นแกงอ่อมเนี่ยก็คือน้ำเต็มหม้อ ฉีกใบบ่าขูดเสร็จ เฮาก็จะเอาฝาหม้อมาปิดไว้ แล้วก็รอแหมประมาณสัก 40 นาทีนะครับ เฮาถึงจะมาเปิดผ่อ เปิดแล้วก็โกนไปโกนมา หรือว่าพลิกไปพลิกมาแหมสักกำนะครับ มาเช็คผ่อว่าจิ๊นมันติดอยู่ก้นกระทะก่อ มาถึงต๋อนนี้แล้วนะครับ หื้อสังเกตผ่อว่าน้ำมันเริ่มแห้ง เฮาจะบ่ใส่น้ำลงไปเพิ่ม เฮาจะป่อยหื้อน้ำมันแห้งไปเรื่อยๆ หื้อมันมอกคลุกคลิก หน้าต๋ามันตึงน่ากิ๋นแต๊ๆ กลิ่นนี่บ่ต้องอู้เถิงนะครับ มันตึงอย่างหอม หอมใบบ่าขูด หอมพริกแกง เมนูนี้ก็จะเป๋นเมนูตี้ชอบกิ๋นมากๆ นะครับ เวลาทำเมื่อใดนี่นะ หมดหม้อตลอด พอน้ำเริ่มแห้ง เฮาก็จะมาเช็คผ่อจิ๊นหรือว่าเนื้อนะครับ ว่ามันเปื่อยหรือยัง พอมันเปื่อยแล้วนะครับ เฮาก็จะเอาผักตี้เฮาหั่นไว้ใส่ลงไป แล้วก็โกน โกน โกน โกนหื้อมันเข้ากั๋น สังเกตผ่อน้ำแก๋งนะครับ น้ำก็จะแบบคลุกคลิก ก็จะเป๋นเครื่องแก๋งทั้งนั้น เวลากิ๋นนี่นะ มันตึงสุดยอดแต๊ๆ พอโกนเข้ากั๋นแล้วก็ตักใส่จาน หน้าต๋านี่บ่ต้องอู้เถิงเลยนะครับ ป๊าดโธ่ มันตึงสุดยอดแต๊ๆ หน้าต๋าน่ากิ๋นสุดๆ จิ้นฮุ้มหรือว่าเนื้ออบก็จะเป๋นเมนูตี้เซาะหากิ๋นยากมากๆ นะครับ บ่ฮ้ายบ่ดีบ่มีใผทำขายกั๋น ส่วนมากตี้เปิ้นทำขายกั๋นก็จะเป๋นจิ๊นนึ่งน้ำพริกข่า มาครับ มากิ๋นข้าวตวยกั๋น จิ้นฮุ้มหรือว่าเนื้ออบ อบเนื้อของคนเหนือ อย่างตี้บอกไปนะครับ เมนูนี้เครื่องมันจะต้องเน้นๆ แน่นๆ นะครับ สังเกตผ่อจิ๊นหั้นเน่อ ป๊าดโธ่ มันตึงเข้าในตั๋วเนื้อปู้นนะ สำหรับเมนูนี้ถ้าใผใค่อยาก หรือว่าอยากกิ๋นอยากทานแล้วทำบ่เป๋น ก็เข้าไปทำต๋ามคลิปได้เลย ถ้าได้ลองกิ๋นหรือว่าลองทานแล้วจะติดใจ๋เลยเมนูนี้ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเพจกั๋นตวยนะครับ จะได้มีก๋ำลังใจ๋ทำคลิปต่อไป ไว้เจอกั๋นคลิปหน้านะครับ ว่าจะมาทำอะหยังหื้อท่านผู้ชมได้ดูกั๋น วันนี้สวัสดีครับ